สวัสดีครับ ช่อง Rungarun style ครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชาว YouTube ทุกท่านนะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับ พามาชมบรรยากาศตอนเย็นๆนะครับ หลังเลิกเกี่ยวข้าวแล้วนะครับ สำหรับการเกี่ยวข้าวในวันนี้ ก็ได้ มาเยอะครับ เกี่ยวมา สี่ห้าวันแล้วนะครับ ก็ยังได้ประมาณนี้ครับ ก็จากประมาณนี้ จากนี่ครับ มาถึงนู่นครับ วันนี้ ไปตรงนู้นครับ สุดท้ายเลยครับ งานสุดท้ายเลย แล้วก็จะได้ขึ้นไป นู่นครับ ทางนู้นครับ พรุ่งนี้นะครับ นี้ งานนี้มัดแล้วนะครับ กองแล้วเริ่มกองแล้วนะครับ เริ่มกองไว้แล้ว อ่า ไปเดี๋ยว พาเดินชมบรรยากาศครับ ส่วนข้าวก็ไม่ถือว่าสวยเท่าไหร่ครับ ส่วนมากจะเป็นข้าวล้มครับ ในวันต่อๆไปครับ อ่าสองงานนั้น ล้มหนักเลยครับ สอง สองแปลงนี้นะครับ ที่เกี่ยวเมื่อวานกับวันนี้นะครับ ล้มหนักเลยนะครับ อ่ะ มาดูตรงนี้ครับ อันนี้เป็น หนอนใบตองนะครับ หนอนใบตอง นี่นะครับ ภาษาอีสานก็จะเรียกกูรูนะครับ เดี๋ยวพาไปเดินเดินไปดูปลาหน่อยครับ รู้สึกว่า สระ ลูกนี้เลี้ยงปลาเยอะครับ ไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะครับ นี่นะครับ มีเถียงนาน้อยแล้วก็มีสระนะครับ ได้ฟิลไหมครับ บรรยากาศไหม นั่นไงครับ นั่นไงครับ อยู่ตรงนั้นครับ นั่นนั่น เอ๊ะ มันน่าจะติดอะไรสักอย่างนะครับปลา เดี๋ยวเราเดินไปดูกันครับ วันนี้นะครับ นี่นะครับ เป็นงานนี้นะครับ วันนี้ ใกล้ๆตรงนี้นะครับ ทั้งข้าวล้มทั้งหญ้านะครับ อุ้ย ตัวใหญ่เลยครับเมื่อกี้นี่ครับ โอ้โห อยู่มุมนู้นครับ เห็นไหมครับเมื่อกี้ อยู่มุมนู้นครับ เมื่อกี้ดูเหมือนว่ามันจะติดอยู่ตรงนี้นะ นี่นะ ตรงนี้นะเมื่อกี้นี่ ไม่เห็นมีครับ อ่ะ ไปเดี๋ยวพา เดินชมไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวจะข้าม ไปฝั่งนู้นแล้วไปเจอกันครับไปฝั่งนู้นไปเดินไปดูข้าวที่ ยังไม่ได้เกี่ยวนะครับ ยังไม่ได้เกี่ยว ยังเป็นรวงอยู่นะครับ อ่า ห้าวันแล้วก็ไม่ได้เยอะครับได้ หนึ่งงานสองงานสามสี่ห้า ได้ห้างานหกงานครับ กับการเกี่ยวข้าว สี่คน วันนี้เป็นวันที่ห้าแล้วนะครับ ถ้าข้าวมันไม่ได้ล้มอ่ะมันมัน มันไปไวครับ ได้ไวครับ แต่ข้าวล้มนี่สุดยอดเลยครับ อ่ะเดี๋ยวไปเจอกันฝั่งนู้นครับ อ่ะกลับมาเจอในฝั่งนี้นะครับ เนี่ย ถ้าเป็นแบบเนี้ยจะทำยังไงครับ เขียวไม่ไปไหนมาไหนแล้วครับแบบนี้ พรุ่งนี้ก็ ลงแปลงนี้ครับพรุ่งนี้ครับ ถ้าเป็นแบบนั้นน่ะพอว่าครับ นี่นะครับสภาพหลังจากน้ำท่วมวันนั้นนะครับ ข้าวล้มระเนระนาดเลยนะครับ อันนี้ก็ล้มเลยนะครับ อีกหลายวันครับกว่าจะเสร็จ แบบนี้ยังพอเห็นข้าวนะครับ ล้มแบบนี้ แต่ตรงนู้นน่ะล้มใส่หญ้านะครับ ก็จะมีแปลงนู้นอีกครับ ล้มเหมือนกันครับ แบบนี้จะยากหน่อยครับ แต่ก็ยังเห็นเม็ดข้าวเยอะนะครับ ยังพอได้นะครับแปลงนี้นะครับ ถือว่ายังใช้ได้นะครับ แต่มันจะมีบางแปลงนะครับ ที่หญ้าเยอะจริง แล้วก็ล้มด้วยนะครับ ก็จะมีดีหน่อยก็ ข้าวสวนเนี่ย ข้าวสวยๆหน่อยนะครับ ก็จะ เอ่อ เป็นแปลงนี้นะครับ เพราะน้ำไม่ขาดนะครับ ตรงนี้ นี่นะครับ จะดีหน่อย เห็นรวงเต็มๆเลยนะครับ แบบ ถือว่าดีอะครับ แปลงนี้ แต่ก็คงอีกไม่นานนะครับ น่าจะล้ม ถ้าไม่รีบเกี่ยวนะครับ ตรงนี้นะครับ น่าจะอีกไม่นานเหมือนกันครับ เริ่มเอ็นแล้วนะครับ เอ็นซ้ายเอ็นขวาแล้ว นี่ครับ ดูรวงข้าวนะครับ ถือว่าใช้ได้นะครับ อันนี้ อีกเจ้าหนึ่งเขาเสร็จไปแล้วนะครับ น่าจะเป็นข้าวเจ้านะครับ ที่ได้เกี่ยวก่อน เขาขึ้นบ้านไปแล้วนะครับ บรรยากาศกองฟางกับ พระอาทิตย์กำลังจะตกดินนะครับ แต่เนี่ยครับ แปลงเนี้ย สุดยอดเลยครับ มีแต่หญ้าครับเนี่ยครับ แปลงนี้ครับ ไปถึงนู่นครับ ป่าเขียวๆนู่นครับ ถึงป่าเขียวๆนู่นเลย แปลงเนี้ยหญ้าเยอะครับ แล้วก็จะมีแปลงข้าง กันไปอีกนะครับ ใหญ่กว่าแปลงนี้อีก นู่นแหละครับ ยาวไปถึงต้นไม้นู่นนะครับ อีกหลายวันครับ กว่าจะเสร็จ ถ้าเป็นแบบนี้ยิ่งยากนะครับนี่ เกี่ยวยาก ถ้าเราจะเกี่ยวทั้งหมดมันก็ได้หญ้าเยอะนะครับ ดอกหญ้าจะปนข้าวไปอีก ก็ให้มีบ้างก็ไม่เป็นไรครับ แต่ว่าก็ไม่ต้องเยอะ นี่ครับ เกี่ยวยากครับแบบนี้ ข้าวก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะ ในแปลงนี้ อืม ไปเดี๋ยวพาเดินกลับแล้วครับ คงไม่ ได้เดินลงไปข้างล่างนะครับ เดี๋ยวมันจะมืดก่อนกลับบ้านครับ เดี๋ยวพาเดินไปดูเดินไปดูตรงนู้นอีกนิดนึงครับ เดินเข้าไปดูตรงนู้นอีกนิดนึง แล้วก็ จะขอปิดคลิป จะได้เดินทางกลับบ้านครับ เริ่มจะมืดแล้ว แวะไปดูตรงนี้หน่อยนะครับ อันนี้ก็ล้มนะครับ แปลงนี้ล้ม ล้มแปลงเลยครับ นี่ครับ อ่าก็จะมีดีตรงนั้นหน่อยครับ ยังไม่ล้มนะครับ แต่ตรงนี้ล้มหมดเลยนะครับนี่ อันนี้ติดดินเลยครับ ล้มติดดินเลย แย่ๆครับแบบนี้ อ่า ตรงนั้นเป็นอีกเจ้าหนึ่งครับ ตรงหญ้ารกๆครับ โอ้ มาดูทางนี้ครับ หญ้าเยอะเหมือนกันนะ โอ้ อืม แปลงข้างล่างลงไปก็มีล้มบ้าง นิดหน่อย แต่ก็ยังไม่ล้มหมดนะครับ อืม แต่แปลงนี้สิครับ หญ้าท่วมเลยครับ ดูรวงข้าวครับ ตรงนี้ครับ นี่ครับ ดูรวงข้าวครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ โอ้โห แบบนี้ แบบนี้ก็แย่อยู่นะครับ คือแบบนี้ไม่ได้พ่นยานะครับ ไม่ได้ฆ่าหญ้า พ่นยาฆ่าหญ้านะครับ ก็จะดีครับ ข้าวก็จะไม่มีสารพิษเท่าไหร่ ก็จะมีน้ำที่ นารอบๆนะครับ ที่มันไหลลงมานะ แต่ข้อเสียของการไม่ได้ฆ่าก็แบบนี้แหละครับนี่ ไม่ได้ฆ่าหญ้าก็ประมาณนี้ครับ มาเที่ยว มาเที่ยวก่อนที่มาถ่ายก็ ไม่ขึ้นสูงขนาดนี้นะหญ้านะ แต่นี่โอ้ ท่วมหัวเลยอ่ะ นี่ครับ แต่ของเราหญ้าก็ไม่ค่อยมี แต่ว่าก็มีอยู่ มีอยู่บ้างนะครับ แต่ก็ไม่ได้สูงขนาดนั้น แต่เสียทีนะครับ มันล้มนี่แหละครับ มันจะเกี่ยวยากหน่อย อ่ะ ก็ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับ เดี๋ยวจะ พยายามถ่ายคลิปนะครับ ถ้ามีเวลาว่าง ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ คลิปอาจจะยาวนานหน่อยนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า อาจจะมีสาระบ้างไม่มีสาระบ้างนะครับ ก็ขอขอบพระคุณนะครับในการติดตามรับชม เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ